กินเดี๋ยววันนี้
น้ำหมดอีหลีล่ะขอบคุณค่ะ
คุณครับ
ไปไหมเต้า
เกือบข่อยอยี่ใส่ละเท่า
คุณ เอฟ ซี หลายนะไม่จอยว่ะ ขอบคุณ
อีกสองแพ็ค
เหลืออีกสองแพ็ค ป้าดรถพุ่นมาเท
แดงเลยเฉพาะ ครับ อืม เอ๊ะอันไหน
หมดแล้วพ่อลุง
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ขอบคุณค่ะ วันนี้น้ำกินเฮาก็เบิดพอดี
หากินข้าวเช้าเร็วไปเฮ็ดกินเลยน้ำไปป้าไป ผัดกับพวกกะเพราไปเฮ็ดกินเอาไปลูกไป ถ้าเฮ็ดกินเอาเฮ็ดกับ
จักไว้ยังเนี่ย
เฮ็ดให้พวกกินเลย ไปนั่นไปป้า ผัดกะเพรา
ขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นเอาน้ำมาฝากพี่น้อง ที่จะ
เชิญครับเชิญครับที่เป้าไปยุติ เราก็เอาใกล้ยาก
เออเอาไว้ทางพุ่น
เรียกเก็บก่อนได้ใช่ไหม
นี่ นี่เดียวให้ไอ้ไก่นั่น
ไก่
ได้กินข้าวแล้ว ว่าวันนั้นเอาเนื้อมาให้แล้ว
จ้า
เออเราไปหาบ่มีจักร้านเขาปิดหมดแถวนั้น มาจากระยอง แต่บัญชาง
โอ้มาจากไก่ยี่ที่นี่
บ้านช้างบ้านช้าง
ทางมันเฮ็ดใหม่มันเละถ้าทางดีๆมันบ่ไกลหรอก
เออครับผมมานั่งนั่งครับ
ไปมานั่นกับพวกแดงไว้มาไอ้ที่ว่าข้างไอ้
ทางเอลจีครับ
เอจีน่ะเออ
บ่ได้มา
เป็นไง
บ่ได้มาไข่
โอ้ย
ใคร
เรามีได้เห็นกันแล้วบัดที่นี่
เป็นไง เฮ้ย
เป็นไข่เดี๋ยวเอ้าเป็นเป็นไข่มาบ่ได้อีก
คุณขอบคุณพี่ใหญ่ โอ้ยมักแต่รถแต่งบนนี่แหละพี่น้อง
โอ้รถรถตกปลา
รถเสียนเบ็ดรถเสียนเบ็ดโดยเฉพาะ
ตกปลา
เต้น
นี่ขาดน้ำกินพอดีพี่น้องเอ้ยเหรียญอยู่กลาง
เห็นลาอยู่เบิงอยู่
เออ
เบิงนี่ก็ออกงานมาเลยนี่
ครับ
บอกลูกน้องบอกว่า
ขากล้องมาครับ
นี่บ่อยู่เลยมื้ออื่นก็หยุดเนาะ
เป็นตาได้อยู่เบิ่งหมอลำบ่ล่ะครับมื้อแลง
อยู่มานี่ก็มาอยู่ดูนะกลับพุ่นละ
อืม
แหลมแล้วพุ่นละ
เป็นคนอ่าที่พี่เป็นคนไสครับ
ค่าเที่ยว ผมอ่ะ
ครับ
ผมเป็นคนจริงๆแล้วต้นตระกูลอยู่คอนหวัน
อ๋อ นครสวรรค์แถวบ้านหลวงพ่อพัดตัวน่ะ
ครับแล้วก็พ่อแม่ย้ายไปอยู่กำแพงเพชร
แถวบ้านหลวงปู่พัดพ่อพัด
หลวงปู่พัดนี่แหละพากันพากันเบิ่งยันต์หลวง
ครับ หลวงพ่อพัดนั่นล่ะ
บ่มีของดีพร้อม
ปู่พัด
<laughs> เรียนปู่พัด
<laughs>
เมิดลูกหลาน
ผู้พันแต่ละคน
เออ
ไปเมิด
เอ
สวรรค์เลยเนาะ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์หลวงปู่พัด
อ ก็มาฝากเนี่ยเนาะ
นี่บ้านทางนั่นพุ่น
ลูกหลานเอาไปเบิดพะนะ
เออ ของดีของดีเมืองนครสวรรค์กับหลวงปู่พัดช่วงนี้
อืม
ผู้พัดกำลังดัง
อา
แย่คนเฮ็ดหลายโพด
ครับ
จักอันไหนดีบ่ดีหายางอยู่
เราเราบูชาพุทธคุณ
อืม
บูชาคุณของเพิ่น
ตอนมีหมดอะมีดเมิดหยังเอามาเพิ่นแบบลูกหลานเห็นก็ขอนั่นก็ขอไปเมิด
<laughs>
เลยบูชามาองค์ละห้าร้อยองค์ละพัน
หมดเลยว่าติ
เต็มหมดเอ้ยบักหนึ่งได้กับบักหนึ่งบ่ได้ก็บ่ยอมอีกเอาบักหนึ่งโอ้ตายตายเอาเอาไปเมิดซะวะ
<laughs> ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ เอาน้ำเอาท่ามาส่งสู่อยู่สู่กินครับ
อยู่เนี่ยมาถามมาเดาๆท่านละมาถามร้านไอ้หยังมันขายน้ำกระท่อมอยู่ข้างตรงข้ามนะ
อืม ครับ
บอกเขาว่าเขาเล่นไอ้
มีหมอลำอยู่นี่ว่าติ
หมอลำอยู่หมองใดว่าซั่นบ่ฮู้ครับว่าซั่น
อืม
อืม
วันนี้เจ้าของแงะมาเบิ่งเอ้า รถ
คือเวทีคือตั้งอยู่หั้นว่าติ
เออ ที่ตั้งอยู่หั่นนี่ว่าลองถามบอกเอ้าแล้วไม่รู้จักหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหรอผมไม่รู้ครับว่างั้นนะอ้าวว่างั้นนะ
อ๋อเขาเจ้ารู้จักแต่น้ำใบกระท่อม
เออขายไปก็อยู่ข้างหน้าแหละ
<laughs>
เป็นหนุ่มดอกบอกก็อยู่ข้างหน้าไม่ตรงข้ามมีซื่อๆ
เออ ครับ
ข้างหน้าเห็นขายอยู่นะ
เออ หั้งบ่รู้จักว่ามีหมอลำ
เออผมก็เดามาเนาะ
<laughs> โอ๊ย ขอบบุญขอบคุณหลาย ๆ ครับ
เปิด จี พี เอส มานี่โรงงานไอ้อะไรไอ้นี่ที่ผมทักมาบอกว่าส่งไอ้ location ให้แน่น่ะ
อ๋อ ผมบ่ได้เบิ่งติรึจั่งใดฮึ
ผมมันสาครนครสวรรค์ล่ะ
อ๋อ ครับผม ครับ ครับ นี่ตัวจริงเสียงจริงพี่น้องครับ เห็นหน้าเห็นตากันแล้วบัดทีนี้
นี่สาครนครสวรรค์นี่บ่แม่นฉายาดิ
อืม
นามสกุลเลยนี่
อ๋อ นึกว่าเป็นคน
ฉายา
แต่คุณย่ามวน
นคร เดี๋ยวเจอกันที่ศาลเจ้าพ่อไก่ต่อ เอ่อ วันลอยกระทงบ่เหรอ
ผมอยาก
ลอยกระทง
นั่นจะไปไอ้พัทยาผมก็ไป
ลอยกระทง ลอยกระทงผมน่าจะปีนี้น่าจะอยู่ศาลเจ้าพ่อไก่ต่อ
อืม
ปีที่แล้วสองปีบ่ได้จัด สองสามปีบ่ได้จัด ไปศาลเจ้าพ่อไก่ต่อคนหลายหลาย อยู่ อยู่ห่างจากบ้านพี่ไหมศาลเจ้าพ่อไก่ต่อ
อยู่ตรงไหนนี่ผมอยู่บ้านฉางเลยนะ
มันขึ้นอำเภออะไรคะศาลเจ้าพ่อไก่ต่อเนี่ย
อยู่ติดทะเลถ้าติดทะเลผมอะแต่เขาเข้าไปต่อนี่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกไม่ออก
นครสวรรค์ อืม ศาลเจ้าพ่อไก่ต่อมันเป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านอีสานคนอีสานอยู่หั้นหลายหมอลำจะไปลำอยู่หั้นซุปีมีระเบียบกับสาวน้อย
มันมันขึ้นจากมันขึ้นอำเภอหยังตำบลหยัง
ตำบลศาลตำน่าจะเป็นตำบลศาลศาลเจ้าไก่ต่อนี่แหละ
เด้
ชื่อตำบลอำเภอนี่มันคืออำเภอหยังล่ะเนี่ยพี่น้องเอ้ยข้อยคือมาปึกยามตอบคำถามยามไล่นะพี่น้อง
หยังบ่ต้องปานใดเราต้องค้นหาถ้าอยู่แถวนี้ไกลกันดอก
เออ ครับ
บางทีมันอยู่ในป่าบางทีเขาย้ายมาอยู่นี่หลาย
อันนี้ปักหมุดลงศาลเอามาปักหมุดลงคาวาซากิก็ฮอดเด้
ครับผมพาเข้าไปพุ่นผมบ่เข้าก็เลยแล่นมานี่แล่นไปหาปั๊ม
ผมมา อืมเขาว่าโค้งนี่ปักหมุดลงโค้งคาวาซากิ
คา คาวาซากิ
มันก็ลงเลยเด้
เออบ่เข้าไปพุ่น
โอ้พี่ปุกปักเพิ่งแล้วบ่
เข้าไปโรงงานพุ่น
โอ้
แต่บ่เข้าไปเข้าเขาบ่ให้เข้า
อันนั้นคือโรงงานคาวาคือทั้งพุ่นเด้อครับ
ครับ
อยู่ข้างใน
เฮาปักมา
เขาปักมากับมาลงนี่ล่ะ
เจ้ามาทางใด
ก็เข้ามานี่แหละเข้ามาหน้าอีเทิร์นนี่แหละบูธอีเทิร์นก็แม่นก็เข้าถนนเข้าร่องกลางป่าแล้วมา
นี่บ่ ไฟ ไฟแดงเลี้ยวไฟแดงเลี้ยวขวาไฟแดงเนาะไฟแดงในอีเทิร์น
จักไฟหยังบ่มาเมื่อคืนนี่ <laughs> ทั้งขับทั้งทั้งขับทั้งหลับมา
ไฟแดงไฟแดงแยกไฟแดง เลี้ยวขวาก็มาออกแยกนี่แมันบ่
เออขับรถเก่งอยู่
ทั้งขับทั้งหลับมา
พอหยุดขับรถโอ้ยอมยอม
เบรก เบรกจนว่าล้มหมดเนาะแล่นไปแล่นมาถึงเบอร์น่ะ
รู้ว่า
ถึงเบอร์เบรกจุ๊กจิ้ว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 เสียงรถห้องอีกล้มหมด
เดี๋ยวบ่ง่วงแต่ว่าเอาเวลาใดนอน
ง่วงง่วงครับเวลาง่วงก็จอดพักครับ
โอ้ตายขนาดนี้ขับรถกลับบ้านซื่อๆก็ยังไปบ่เป็นเลย
เวลาง่วงถ้าบ่ไหวก็ ก็งีบ
กันรับ
อาศัยงีบหรอกครับอาศัยว่าเออมันง่วงอีหลีเราก็จอดจอดข้างถนนหนทางข้างปั๊มหรือหา
ง่วงอีหลี แต่ผมลงมาบ้านยามเว็น
พรรคพวกสิบล้อมีเราก็เบียดเข้าข้างนำเขาแล้วก็
ก็ยังง่วงนะ จอดบ่นอ
งีบห้านาทีสิบนาทีกินอะไรก็ไม่หยุดครับกินอะไรก็ไม่หายง่วงนอนเนี่ย
พัก งีบ นอนเดียว
กินอะไรก็ไม่หายนอกจากนอนนอนจักห้านาทีสิบนาทีก็ลุกก็ไปได้มื้อนี้ถือว่าอากาศดีได้มื้อนี้
เซ่
ครับ
เซ่
ดีดีจังไดว่าดีดีบ่มีเขาเจ้าว่าซุมื้อนี่แดดแดดนี่ร้อนคักอยู่นี่
พายุมันเข้าเลยเมื่อวานก็ตกอยู่
อืม
แฟนเพิ่นผมเลยคนพวกอยู่ตลาดว่า
ครับ ยังไงวันนี้ก็ขอให้ผ่านพ้นไปก่อน
ปักกันไปไสไปคักไปแน่แต่ว่า
อย่าเพิ่งตกวันพรุ่งนี้จะเข้ากทม
ไปนี่เด้
ไปหมอชิด
ใต้ลบ
หมอชิดอีก
อืม
ครับไปหมอชิดอีกแล้วนี่
วนอยู่เนี่ย
แซ่บเพิ่นว่า
คิดอะไรไม่ออกบอกหมอชิดโอ้แต่ว่ามื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์เตียนบ่
บ่ลูกสาวผมเด้นั่นบ่แม่น
วันอาทิตย์
แฟน
โอ้วันอาทิตย์คนแน่นคักๆเลยหมอชิดหมอชิดแล้วเขามาใส่อีกเขาวันที่สองหมอชิดวันที่สามวันที่สามบางพี่ติไงลงหน้าลงหลังนี่
มันคือสู้กันอยู่เด้หมอคิดแล้ว
เออ โซกันนั่นอยู่ขอบคุณพี่ใหญ่มากๆนะครับที่เอาน้ำมาให้วันนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับน้ำอยู่น้ำกินพี่น้องครับพร้อมกับอาหารการกินพี่น้องส่ง เอฟ ซี แฟนคลับส่งมาให้ครับขอบคุณทุกกำลังใจ
อืม อืม
นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับสำหรับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้องนะครับ
เนาะ